อ่า
โอ้จ้าส่วนวันนี้หนูจะมาทำอะไรคะลูก
ล้างรถ
ทำปะอีเพชรกับข้าว
มาเจ้า
จะมาทำกับข้าวแมนบอ
มานั่งนั่ง
อ๋อวันนี้หนูจะไหนไหน
เฮ็ดหยังนี่
คุณพ่อทำอะไรนี่เนี่ยมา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 เร็ว
มาล้างรถกับพ่อเร็ว
ไปไปซื้อสายยางมาไป
มามามาเร็ว
อืม
ไปซื้อสายยางฉีดน้ำไปไป
ล้างรถมาได้พ่อเร็ว
นู่น
อื
ไปไปฉีดน้ำไป
ม
โอ้
สีน้ำเย้
มือนี้น้องปิ่นแก้วเขามาล้างรถซอยพ่อหมูเดนี่โอ
นี่นี่เห็นจังสินี่เอามือมานี่ เย้
้
อ
เก่งแท้เนืาะ
มมาอีพอล้างรถ
เดียวเดียวสิเอง
เออเดี๋ยวน้องปิ่นแก้วฉีดเองนี่พ่อ
อ่า เย้เก่งมากค่ะ
ล้างรถสิไปใส่ลูก
สิไป
ไปหอเอง
สิไปลงลงไปหน้าลูกสิไปลงไปหน้าค่ะ
เออลงไปหน้าบ่ลูก
แป้งหน้า
ไปหน้าไปเฮ็ดหยัง
ไปหน้า ไป
หืไปหน้าเฮ็ดหยังลูก
ไปหน้าให้ยังลูก อืม
อุ้ย
เอาเอาเอา <laughs>
เออเอานี่จับนี่แล้วนี่พ่อนี่
สามี
นี่
อืม
เออ
เดียวเดียวเดียว
ตายเห็นลูกรถน้ำกันเลย
เออ
มา
เออล้างให้สะอาดเลยเด้อ เออพ่อกับลูกซอยกันล้างรถเอ้ยเก่งแท้เนาะ
เออพ่อถูพ่อถูเอาช่วยกันช่วยกันค่ะ เก่งมากค่ะอู้เก่งเก่งเก่ง
อืม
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 เก่งมากค่ะโอ้
เก่งเนาะ เก่งเนาะ
ยาชิดลูกยาชิดมันถือพ่อ
ถือแต่มันถึงรถติละลูก
เย้เก่งมากค่ะ อืม
ใส่มันถึงรถบ่
ฉีดบอล เอาฉีด เอาฉีดกันเร็วฉีดเร็วเลย ยา
เออ มันเปียกสิรถมันก็สะอาดตัวลูก
มามาฉีดใส่พ่อเร็วฉีดใส่พ่อเร็ว
อ่ะสิไปทางอีพ่อแล้วแล้วบุญ
ฉีดมาทางพ่อนี่ฉีดมาฉีดมานี่
เออสิไปทางพุ่น
ฉีดมานี่นี่ฉีดมานี่มา
เออ
ยื
เออ
ด
เออมาล้างรถซอยอีพ่ออ่ะ
ย้ำมาอีกลูกย้ำมาอีกขยับอีกนี่นี่ฉีดใส่รอหนาน้ำฉีดใส่รอหนาน้ำ
อืมอืม
มาเลย
อุ้ยเก่งจังเลยเอาเฮ็ดไปเฮ็ดไปนี่
เจ
หาแต่น้อยจ้ะลูก
เดี๋ยวมันจะโดนเจ้าของอาบน้ำมาแล้วเมื่อกี้นี่
เออเอาเอาเอา เอา
อืม
มามาล้างรถให้เมืองแล้วมื้อนี้ได้เวียกแล้ว
โอ้
ตื่นขึ้นได้เวียกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่พ่อฉีดน้ำนี่
อืม
เดี๋ยวพ่อฉีดน้ำอืมนี่ฉีดได้กันนี่
อ่ามาล้างรถซอยอีพ่อทำนี่แหละ
อืม
เดียวล่างเอง
เออเดี๋ยวล้างเอง
ล้างเองบ่ให้พ่อบ่ลูก
โอ้ โอเค
พอแล้ว
พอแล้ว
เอาให้พ่อเฮ็ดต่อไป
อืม
หนูพอแล้วหนูพอแล้วแค่นี้ละค่ะ